สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ วิดีโอนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำการใช้โปรแกรมนะครับ การสร้างภาพหมากฮอสนะฮะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาที่ว่า ช่องหมายเลขสิบสามนะครับ มันอาจจะไม่ติด ผมจะลองใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์แล้วเนี่ย เราก็เปิดเข้าไปใช่ไหมปกติวางปกติ นี่ผมเปิดจาก Google Chrome นะครับ ผมเปิดจาก Google Chrome พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอขาวๆแบบนี้ ให้เรากดที่คำว่าเริ่มใหม่เห็นไหมครับผมเขียนไว้อย่างนี้ว่าสร้างรูปหมากฮอสให้กดที่เริ่มใหม่แล้ววางหมาก กดเริ่มใหม่ก่อนเพื่อที่ให้เนี่ยตาสีเข้มเนี่ยและพร้อมกับ ตัวเลขขึ้นมา แบบนี้นะครับ ในบางครั้งในบางทีเน็ตอาจจะช้าหรืออะไรหน่อยนะหรือเป็นที่เบราว์เซอร์เนี่ย ก็ไม่เป็นไรอ่ะอย่างช่องนี้ไม่มา เอาใหม่กดใหม่พอดีผมใช้โปรแกรมอัดหน้าจอมันอาจจะมีการ ดึงๆหน่อยนะครับ delay หน่อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะขึ้นมาครบหมด จะต้องขึ้นมาครบทุกช่องอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ วางหมากเข้าไปเลยใช่ไหมครับตามใจชอบ ตัวหมากสีดำแบบนี้อ่ะก็จะวางไป วางไป นี่ผมใช้ ใช้โปรแกรม จับหน้าจอมันอาจจะมีดึงๆหน่อยนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องติดให้เราเป็นเบี้ยตรงนี้เราวางอะไรไปมันต้องติด เริ่มมีอาการรวนๆนิดนึงอ่า ลองลองวางเล่นๆดูนะครับ คือวางได้คือถ้าเราเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะวางได้ นี่รวนละนี่รวนละ อ่า โอเค ทีนี้ ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจับภาพนะครับก็คือตัวนี้ครับ ชื่อโปรแกรมว่าโปรแกรมเอ่อ PicPick นะครับนะ P I C P I C K เป็นโปรแกรมฟรีครับเพื่อนๆสามารถหาดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ก็มีเวอร์ชันใหม่ๆแล้วด้วย ก็เราไปที่ New ก็ได้อ่าแล้วเราจะเปิดหรือเราเนี่ยจะแคปจะจะเอาหน้าจะเราจะ crop รูปเนี่ย ตามที่เราต้องการเราไปที่คำว่า region เนี่ยตัวนี้กดเข้าไป เห็นไหมครับ มันจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม เราสามารถที่จะ เลือกดูตรงนี้เนี่ยหน้าต่างหน้าต่างเล็กๆเห็นไหมครับมันจะซูมให้เราเห็นชัดๆว่า สเกลที่เราต้องการอยู่ตรงไหนมองดูทางทางมุมล่างขวานะครับ ลองดูนะครับ เราสามารถที่จะไปชัดๆเลยแล้วเราสามารถที่จะใช้ แป้นตรงคีย์บอร์ดที่เป็นลูกศรเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพื่อให้พอดี ใช่ไหมครับแล้วเราก็ลากลงมาเอาตำแหน่งที่เราแค่ต้องการพอ เราต้องการแบบนี้ ขยับเมาส์ก็ได้อาจจะขยับ ช่วยหน่อย ปุ๊บเสร็จแล้วก็พอได้ตำแหน่งที่ต้องการ คือเราคลิกซ้ายนะครับ ลากไว้ จากนั้นแล้วก็เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ปล่อย รูปมันก็จะไปเด้งที่โปรแกรมปิ๊กๆขึ้นมาแบบนี้ครับ แค่นี้เองครับ รูปภาพเสร็จละ แล้วก็เซฟไฟล์ เซฟปกติ เราสามารถที่จะเซฟเป็นอะไรอะ เลือกสกุลได้เลยครับ พี เอ็น จี บี เอ็ม พี เจ พี จี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น เจ พี จี นะครับ ในการเซฟ เพียงเท่านี้ท่านก็เซฟ เพื่อนๆก็เซฟไปใช่ไหมเรียบร้อย จบข่าว มีรูปภาพในการโพสต์ได้แล้ว ครับผมตรงนี้ผมขอแนะนำคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน ที่ขัดตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับ